สวัสดีครับ เอฟ ซี ครับวันนี้เราจะพามาดูนะครับ ท่าข้ามของแท้ครับช่องที่ว่าใช้ข้ามกันเพื่อไปฝั่งนู้นนะครับ เอฟ ซี ครับเดี๋ยวตามผมมานะครับ
ไป อันนี้ต้นอะไรเนี่ย
อืม
โอ้ยต้น ใบเบอร์
สักอินเดียครับนะครับนี่คือต้นสักอินเดียนะครับ
ฮะ สักอินเดียโอ้
มาจากประเทศอินเดียใช่เวลาฝน
ใบเบอร์เริ่มเลย เอาเทียบเอาเทียบประตูดิ เออไว้หลบฝนได้ด้วยนะ <laughs> เอา เออเนี่ยอ่ะต้นไม้สักอินเดียนะครับนี่มีดอกด้วย
มันไรใช่
อ่ะ
เพิ่งตัดเมื่อวานเนี่ย
เดี๋ยววันนี้ จะพาไปดู ท่าข้ามนะที่เขาว่าท่าข้ามสมัยก่อน ข้ามกันตรงนี้คือยังไงอะไรครับอ่ะอาก้าพาไป อันนี้คือเป็นช่องเหมือนช่องน้ำเลย
ใช่เนี่ย
เดี๋ยวค่อยๆไปชัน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 
คือ
ค่อยๆนะครับ นี่
คือเวลาน้ำมาเนี่ยครับมันจะช่องนี้แหละมันจะลึก
อืม
มันจะตึง เห็นไหม
ก็ยังคงมีความหินเก่าๆอยู่นะ ทางน้ำเดี๋ยวเดี๋ยวทางนี้ทางนี้ทางนี้ก็คือมาจากทางนู้นนะ
ใช่ ครับ
โอ้ยมันเหมือนเหมือนเป็นน้ำไหลน้ำตกด้วยอ่ะ
ใช่
ไหลลงมาเนี่ย อืม อ่าเดี๋ยวตอนนี้เราก็ มาตามช่องเหมือนเป็นช่องทางน้ำนะฮะอันนี้คือเป็นช่องทางเดินสมัยก่อนเหรอ
ใช่ใช่สมัยก่อนนี่แหละตรงนี้แหละครับนี่แหละครับ ช่องเดินคือเวลาที่พวก พม่านะครับตามประวัติศาสตร์เนี่ยพม่าเข้ามาตีกรุง
อืม
รัตนโกสินทร์นะครับสมัยรัชต้นต้นตอนต้นนะ
อ่า
สงครามเก้าทัพครับเข้ามาจากตรงนี้ทัพหนึ่งนะครับ
อืม อ่าฮะ
ผมเรียนประวัติศาสตร์มานะครับ ก็ยกจากเมืองวลิกนะครับฟังพม่าเนี่ยสลาวตีเนี่ยเขาจะต้องข้ามช่องนี้ทหารพม่า
อ๋อ มาทางนี้ นะที่
อ่าเรื่องจริงครับ
ที่เขาว่าเรียกว่าท่าข้ามนะครับก็คือมาจากตรงนี้เลยนะฮะ เป็นเรื่องราว
สงครามเก้าทัพนะครับที่ว่ามาทั่วทิศเลยทั่วทิศประเทศไทยเลยครับ
นี่ พม่ามันมาช่องนี้
ห้องนี้แหละครับเอฟซีของแท้
อ๋อก็จะมีความเป็น หินเป็นกรวดเป็นทางน้ำมาเนี่ยมันเหมือนเป็นทางน้ำด้วยไหม
ใบนั้นสรรพคุณแก้เริมด้วย
ฮะ
ใบมันมีสรรพคุณแก้เริมได้
เนี่ยตะเกียนี่นะฮะ
ใบอะไรใบนี้นะ
ใบนี้แก้เหลือมได้
เฮ้ยใครอะหนังไม้ด้วยอะไรวะไม่เห็นว่าต้นตานีวะ
<laughs> อันนี้ลูกอะไรครับ กลมๆเนี่ย
เออมะเดื่อ
มะเดื่ออืม
เออมาเรือ
นะฮะ
ตกใจหมดเลยอะเออเออรักนึกว่าไอ้ที่ นางตานี
<laughs> อ่าเดี๋ยวเราไปดูกันต่อ
ครับเมื่อกี้เสียงทักมาโอ้ตกใจเรียบ
ได้ยินเสียงนางไม้บอกทางนะครับ <laughs> นี่ นะทุกวันนี้น่าจะเป็นทางแบบร่องน้ำที่ว่า
ร่องน้ำเออ
ไหลไปที่คลองนะเวลาน้ำ
ใช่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 
ท่วมน้ำไหลก็ลงมาตรงนี้
เออหาปลาตรงนี้
นะครับ
รอบหมดแล้ว
นี่ประวัติศาสตร์ของเมืองกุยนะครับตรงนี้เขาเรียกท่าข้ามก็คือจุดนี้นะครับ
เอ้ยเอ้ย
อุ้ยเจอก็อดซิลล่า
เฮ้ยโอ้ยก็อดซิลล่าโอ้โหมันไล่ใส่
โอ้เจอก็อดซิลล่าด้วย
เอฟซีครับ นี่คือซากดึกดำบรรพ์เอ้ยดำบันนะครับ
นี่ซาก อันนี้ซากดึกดำบรรพ์ของแท้เลย
ฟอสซิลฟอสซิลเออเลย
นะครับเรานี้ฟอสซิลนะเรามาเจอฟอสซิลอ่าก็อดซิลล่านะครับ อันนี้ก็คืออุโมงค์ลอดเข้าไปเลยลอดไปเลยไปจนภัยหน่อย
เฮ้ย โอ้ เฮ้ย
จริงๆตรงนี้เป็นข้างบนเป็นถนนนะเราลอดไป
นะครับนี่ นะครับ
ไปตามทางเราจะไปดูปลายทางของ
อันนี้คือพม่าเขาทำไว้เปล่า โอ้โห
ใหม่จังเลย
โอ้โหโอ้โหโอ้
เอฟ ซี วันนี้เรามาดูประวัติศาสตร์ของท่าข้ามที่พม่านะครับ บุกมากุยบุรีนะครับ ใช้ตรงช่องนี้นะ ช่องทางนี้เลยนะครับเมื่อกี้
เฮ้ย
ก็มาเจอ
เอาดันตูไปเลย ดันไปเลย
เนี่ยเต็มหมดเลย เอาเอาขึ้นไป
เอ้ย
อืม
เออ
จะรอดเพื่อ
เออ โอ้ย
แล้วจะรอดมาเพื่อ
โอ้ย โอ้ย เอฟ ซี ครับคือล่องที่ใช้ข้ามนะครับมันจะล่องไปตรงนู้นนะครับแต่ว่า
ออกทางนู้นนะ
เราจะเดินบนถนนคอนกรีตไป
เราอ้อมมาทางนี้ให้มันเดินสบายขึ้นนะครับเห็นตรงท่าข้ามตรงนู้นอ่ะเขามีศาลเจ้าตรงช่อง
สายตาสำนักนะเออนั่นแหละก็ใช่
อ่าศาลเจ้าอะไรมั้ย
แต่
อ๋อ
นี่คิดว่าตรงนี้ต้องเป็นท่าข้ามไหมต้องต้องเป็นช่องที่เขาข้ามกัน
อ่า ที่บ้านคนเก่าคนแก่บอกมาใช่ไหมเป็นเรื่องจริง
ใช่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 
อืม
นะครับอ่าแม่ของเพื่อนแม่แม่ยายเพื่อน
บ้านหลังตะกี้เลย
นะครับเมื่อกี้นี้นะครับ
อยู่ดั้งเดิมดั้งเดิมไหมนะ
ที่มีนางไม้โผล่มาครับ
อ๋อดั้งเดิมอ่ะทีนี้เราก็เจอฝนอีกแล้วนะครับ ทำคลิปฤดูฝนก็มีอุปสรรคนิดหนึ่งวันนี้ว่าจะไปขึ้นเขา ฝนตกอีกแล้ว
เหมาะเลยอะ
ไปต่อ โอ้เราเจอน้ำเจอของแล้วแล้วเราต้องข้ามไปนะ
อยากรู้เรื่องจริงเราต้องข้ามครับเอฟซีครับ
อ๋อ
มันมีสะพานด้วยเหมาะเลย
เหรอ
เคยมาไหมนะ เนี่ยคลองกุยอะแค่นี้ก็ดูดูแค่นี้เอง
อืมนี่ อ๋อที่ช่องอันนี้คือของกุยช่องแคบขนาดอันนี้
นี่คลองกุยแค่นี้เอาคิดคิดดูดิ เฮ้ย
เอาดีๆ
เอาใจช่วยผมเลยครับ
เอฟซี เอฟ ซี เอาอีกแล้ว เอฟ ซี
เนี่ยอะคลองกุยอะแค่สี่เมตรสามเมตรเนี่ย
เรื่องพาไปลำบากต้อง
นะ
ยกให้อาก้าครับเอฟ
เอาแล้ว
ซี นะครับ
ไอ้เรื่องกินข้าวเราไม่พาเราไปบ้างโอ้ ครับไอ้สิครับคือเนี่ย นี่คือคลองน้อยนะครับ
อ่า
แยกมาจากคลองกุยแต่ว่าเดี๋ยวมันเป็นบรรจุไปตรงนู้นเนี่ยมันเป็นเกาะนะครับไอ้สิครับ
อ๋อนี่เป็นวงกลมนะ
ครับเนื้อที่ประมาณสี่ไร่
นะ โอ้ข้างหน้าข้างหน้านี่เป็นเป็นเกาะ
นี่แหละครับ
โอ้เกาะแบบนี้ต้องทำแคมป์มา
เฮ้ย
อุ้ย เอฟ ซี
เอาตังค์ที่ไหนมาลงทุนเลยครับ อ่ะนะครับ
เอาละครับ ได้เปียกแล้วครับรองเท้าผมเปียกอีกแล้วโอ้โหมิด นะ เต็มเต็มไม่เป็นไร หน้าฝนก็ต้องเปียกหน่อยปึ๊บ อ่ะข้ามมานะครับ นะฮะ เดี๋ยวเราต้องเข้าไปทางไหนเข้าไปในส่วนนี้เลยใช่ไหมอ่ะไป เฮ้ยเข้าไปส่วนเขามีปัญหาหรือเปล่า
ทักเสียจังวะไม่มีปัญหาเนี่ยเพราะว่าตะกี้นางไม้บอกแล้วว่าเข้าได้นะครับ
อืม อ๋อบ้านบ้านคนตะเกียนะ
ใช่ใช่ใช่แล้วเป็นเกาะส่วนตัวนะครับเอสครับ
อ๋อ นี่เขาขออนุญาต
ในกุยบุรีเลยเนี่ยที่เดียว
ก็ขออนุญาต
ครับของจริงครับ
เจ้าเจ้าของที่แล้วนะครับ
ครับไป
นี่โอ้เป็นส่วนผสมหลากหลาย
นี่นี่
นะฮะ
อันนี้ทางนี้
อ่าเดินเดินตามน้ำไปเลย
เอสดูนะครับจะเป็นวงกลม
นะฮะ อืม
หรือ สองปีแล้วมาได้เห็ดที่เนี่ย
อืม
นะครับ เฮ้ยน่าตั้งแคมป์เหมือนกันนะ
อ่า
เออปรับพื้นที่นิดหน่อยช่วงนี้เหมาะเลยเนี่ยมันจะว่าดีเว้ย
เหมาะเลย ต้นชุมเห็ดนะนะ เอาไว้แก้อะไรแก้ขันนะ นู่นนะดอกสีเหลืองดอกสวย นะ
ไม่ใช่เกิดจากการครับ เอฟ ซี ครับนะ ข้างหน้าคือคลองกุยนะครับ
อ๋อ
ไอ้เส้นน้อยนี่ก็คือน้ำที่ว่าเรามันลากมามากหรือว่าน้ำมันแทงมาของช่องเลยแล้วครับ
มันเลาะ เลาะกลายเป็นเกาะเป็นกลมๆนะเนี่ย
นี่ครับใช่ ไม่ได้เกิดจากแมคโครหรืออะไรนะครับ
อืม ดั้งเดิม
คือดั้งเดิมอะถ้าข้าม
แล้วก็เส้นหลักคือด้านหน้านี่คือคลองกุยเส้นหลักตรงนี้
อันนี้คือ เส้นหลักครับ
ไอ้นี่เต็มเลยผักตบสวะเต็มหมดเลย
อันนี้คือเส้นหลักนะครับ
อ่าแล้วเราก็
ข้ามไปก็เป็นวังยาวล่าง
แล้วจะเป็นเป็น อืม
นะครับ
แล้วไอ้พวกทหารพม่ามันข้ามไปทางไหน
ผมคิดว่าสายที่ผมมันต้องมาอย่างนี้แหละมาพักที่เกาะจะตั้งแรมเลยแหละ เขาเรียกว่าท่าข้ามของแท้
ล่ะ อืม อ๋อคิดว่า ต้องมาพักกันตรงนี้ใช่ไหม
ใช่
เพื่อดูข้าศึกมาจากข้างหน้าว่า มีน้ำกั้นเนี่ยนะ
ใช่แล้วตรงนี้ก็แคบมาก
อือ
ครับ เอฟ ซี ครับก็ตรงนี้ที่เขาเรียกท่าข้ามนะครับเพราะว่า สมัยกรุงรัตนโกสินทร์ตอนต้นนะครับ รัชกาลที่หนึ่งเนี่ยสงครามเก้าทัพนะครับก็มาจากทางใต้เนี่ยทัพหนึ่งพวกตะนาวศรีพวกมะลินะครับทหารพม่าเนี่ยครับ นะจะข้ามช่องด่านสิงห์พรอะไรพวกนั้นละแล้วก็จะมาข้ามช่องนี้ครับเพื่อข้ามคลองกุย
ช่องที่เราเดินตะกี้นะตั้งแต่ต้นนะนะ
ครับ ใช่แล้วก็ดูความฟากนะครับมันก็ความเป็นไปได้ก็ต้องตรงนี้นะครับ
อืม
กับตรงนู้นสองที่ห่างกันนิดเดียว
อืม
นะครับ ดู
เพราะตรงนี้เป็นเกาะจริงๆนะ
ใช่ใช่ใช่ผมอ่านประวัติศาสตร์มานะครับเอฟ
อืม
ซี ครับ
แล้วเจ้าของบ้านเขาบอกด้วยใช่ไหม
ใช่
ว่าตรงนี้คือเขาอ่าพม่าเข้าช่องช่องที่เราเดินมาตอนแรกช่องนั้นเลย
อ่า ครับ
นะครับ ตอนนี้ก็จะเป็นเกาะนะครับ
ก็ก็เจ้าของบ้านก็หลังบ้านที่นี่ก็
เกาะ อ๋อเกาะนี่ข้างหน้าเป็นปลายแหลมนี่ก็คือเกาะเป็นรูปใบโพเลยนะ
เรไร อ่ะ
ใช่ไหม
ใช่นี่ของแท้
เนี่ย ปลายปลายใบโพอยู่ข้างล่างเนี่ย
เนี่ยครับคือเกาะของแท้นะครับ
นะ
เพราะว่ามันไม่มีพื้นที่ติดกับ
อ่ะเดี๋ยวเราไปเดินไปสุดเลย
กับฝั่งใหญ่อ่ะคือพื้นที่อยู่ใหญ่
อืม
อ่ะผมไม่ได้โม้
เป็นช่วงเป็นช่วงของกุยที่ไม่ไม่กว้างนะครับ เอฟ ซี แต่มีเกาะอยู่ตรงกลางสองฝั่งที่เป็นเป็นน้ำที่ไม่กว้างมากนะครับช่วงนี้
ใช่
อ่าเรามาสุดปลายทาง ของเกาะแล้วนะครับ ข้างหน้าเราเป็น ป่าไผ่นะครับ
นะ
เฮ้ยไอ
ครับ เอฟ ซี ครับตอนนี้เราอยู่ที่ศาลเจ้าพ่อท่าข้ามนะครับแหล่งยึดเหนี่ยวจิตใจของอ่าคนแถวนี้นะครับท่าข้ามบ้านบนอะไรครับนะครับลองดูครับวังยาวนะครับ นี่คือศาลเจ้าพ่อท่าข้ามนะครับก็
นี่ ก็เป็นศาลเก่าแก่ที่อีกที่หนึ่งนะครับของคนท่าข้าม
ก็มีเรื่องเล่าครับมีเรื่องเล่า
นี่นะครับ ก็ไหว้สักการะกันนะครับ ก็
มีเรื่องเล่า
มีเรื่องเล่ามากมายใช่ไหม
ครับใช่ใช่
นี่ก็มี
ก็เกี่ยวกับศาลเจ้าพ่อท่าข้ามครับคนใกล้ตัวนะครับเขาก็บอกผมว่า
อันนี้เป็นพระพุทธรูป ฮะ
อย่าพูดอะไรทรงเดชนะครับถ้าเรา
อืม
พูดไปแล้วเราทำไม่ได้นะครับก็มีคนว่า หลังคานะครับของศาลเจ้าพ่อท่าข้ามเนี่ย
อืม
แตกไปโดนลูกมะพร้าวนะครับแล้วก็ทีนี้
อ่า
ทีนี้พูดแล้วไม่ยอมไปใช้ไม่ไปทำ
ตาม อืม
ก็ขาเจ็บนะครับก็เรื่องนี้น้องสาวเขายืนยันมากับผมเองครับ
อ่า ตอนหลังก็มาแก้ยังไง
ก็ก็ต้องมาแก้ครับพอพอรู้พอรู้ว่า
รู้สาเหตุต้นเหตุมาจากนี้พูด
ใช่
ลั่นวาจาไปแล้วไม่ได้ทำอะไรงี้ใช่ไหม
ใช่ ครับอืม
อืมก็เลยต้องมาแก้ก็เลยหาย
เขา แล้วก็หายครับ
อ๋อ
นะ
แต่มีเรื่องราวมากมายนะครับของประวัติของศาลเจ้าพ่อท่าข้ามมาแต่ละบ้านนะครับก็อาจจะเจอมาไม่เหมือนกันนะครับ ก็
ตอนนี้เรา
อย่าไปขออะไรแบบส่งเดชแล้วไม่ทำตามก็อาจจะมีอันเป็นไปได้นะครับศักดิ์สิทธิ์นะครับ
ใช่ แล้วเราก็เนี่ย
ตอนนี้ก็เป็นท่าน้ำหลังศาลเจ้าพ่อท่าข้ามนะครับ
ตรงนี้นะครับตรงนี้ครับคือจุดที่ตื้นอุ้ยที่ตื้น นะครับที่สุด
จุดที่ตื้นที่สุดเลย
ครับของกุของกุยบุรีเมื่อก่อนตื้นมากนะครับตอนช่วงหลังนี้
อืม
น้ำมันไม่ค่อยไปข้างล่างนะครับเขาก็เลยใช้แมคโครเนี่ย
อืม ลอก
ขุดลอก
อ๋อเมื่อก่อนจะตื้นกว่านี้
นะครับแล้ว ตรงนี้ก็คือท่าตาตุยนะครับ
อ่า
ก็พ่อของ เพื่อนผมนี่นะครับ
อ่าฮะ
ก็บอกไว้นะครับแล้วปลาตรงนี้จะเชื่องมากนะครับ ส่วนฝั่งนู้น เป็นของครูกำจัดนะครับ
อืม
เขาก็จะเอาอาหารให้ปลาไว้นะครับ
ครับ
เนี่ย
นี่ข้ามสะพานนี้ไปก็เป็นฝั่งกุยบุรีแล้วครับนะ
ครับนี่ก็กุยบุรีครับ
เนี่ย นี่กุยบุรีแต่พูดถึงว่า <laughs> ฝั่งในเมือง
ก็ก็ฟังไป
ในเขตในเมืองเทศบาล
เอ่อ
อ่า
วังยาวล่าง
เอายาวล่างใช่
กับจวนบนนะครับจวนบน
อ่าใช่ครับ
นะครับเรามาอยู่ที่ของกุยบุรีนะครับอ่าเป็นสะพานท่าข้ามนะครับ
นะครับ สะพานนี้นะครับ
ก็อยู่ติดกับศาลเจ้าพ่อท่าข้ามครับนะ
อ่าฮะ ฝั่งนู้นก็เป็นวังยาวล่างนะครับ
วังยาวล่างจวนบนอะไรนะครับนะครับ
อ่า ตอนนี้เราก็กลับมาแล้วครับฝนตกนะครับ ลุยฝนกลับมาอีกแล้วนะครับเนี่ยก็ขอพักเจ้าของบ้านหน่อย นะครับอ่าตะกี้ที่เกาะที่ไปนี่คือ มันเป็น
เนี่ยของเขาของเออใช่
ของของที่นี่ใช่ไหมครับอ่าโอเคแล้วก็ขออนุญาตแล้วนะทีเนี้ยหมายถึงว่าน้ำนั่นที่เขาเซาะนั่นคือ
ใช่ใช่
ธรรมชาติน้ำเซาะเลยไม่ใช่คนทำ
เคยเกิดมาเกิดมาเห็นเลยไหมหรือว่ามันยังเกิดมามันเป็นแบบนั้นอยู่
อืม อ่าน่าน่าจะเป็นจุดเดียวในกุยแม่ที่เป็นเกาะ ถ้าเป็นคลองก็มีมีมีเกาะเด่นแต่ไม่รู้ของเขาทำเองหรือว่า
มันมันไม่ มันไม่ใช่เกาะมันมันไม่วนมันไม่วนครบรอบแบบนี้ไอ้นี่มันครบรอบนี่มันเกาะ
ใช่ เป็นวงกลมเลยนะอ่า
ใช่ คือ ต้องต้องใช้สะพานข้ามอย่างเดียว
อ๋อก็เลย อืมก็มีจุดนี้นะครับที่ เป็นเกาะอีกเกาะหนึ่งนะครับในคลองของกุยบุรีนะครับเนี่ย ธรรมชาติ สุดท้ายนี้แล้วครับ เอฟ ซี นะครับผมขอขอจบคลิปเพียงแค่นี้ก่อนนะครับวันนี้จริงๆนัดอาก้าไว้จะไปถ่ายคลิปอ่ามุมเมืองของเมืองกุยนะครับก็มี เอฟ ซี ต่างจังหวัดถามผมมานะครับหรือเป็น เอฟ ซี คนกุยบุรีด้วยที่อยู่ต่างจังหวัดไม่มีโอกาสได้กลับนะครับแล้วก็ เอฟ ซี ต่างจังหวัดด้วยถามว่าอยากเห็นมุมเก่าๆของเมืองกุยนะครับวันนี้ผมก็จะไปถ่ายบังเอิญมารับอาก้าปุ๊บฝนตกหนักเลย เปียกกันอีกแล้วนะครับแล้วก็เลยอ่าบอกอาก้าเลยบอกว่าเดี๋ยวถ่ายคลิปทางท่าข้ามเมืองมีประวัติอยู่ก็เลยมาถ่ายให้ เอฟ ซี ฟังนะครับนี่ฮะ ติดตามด้วยนะครับสวัสดีครับ
มันไร้ทราย
ไป